สวัสดีครับลุงนอนนาครับ
สวัสดีค
เออ
ผม
เอาเอาสำบายดีสำบายดี
่ะ
ฮะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโค้งสุดท้าย
ปู ปูได้มา
ปูมาบ่
มาแตะฟังล่าของตัวสำบายดี
โอ้ <laughs> แต่ว่าลุงนอนนาครับผม มี FC เพิ่นฝากตังมาทำบุญนะครับ เอาเอาเลิกเอาใช่ คุณ
อืม
วราพรอโนวันนะครับ ฝากทำบุญกับลุงนาหน้าในอยเด้อแอดจักหาร้อยว่าสั่นงวดนี้ก็ให้ปูเอาแขนแขนๆเด้อว่าสั่นเอาสาธุอนุโมทนาสาธุนะเพิ่นนะลุง
อืม อ๋อสาธุสาธุน้ำเพิ่นเด้อสัน
สาธุ
ครับ ให้เพิ่นมันหมาในเด้อลุงงวดนี้เด้อ
มันหมานเด้อกาขึ้นอยู่กับอันนั้นละ
ครับ
ขึ้นอยู่กับปูเข้าพุ่นละ
ขึ้นอยู่กับปู
เออเออขึ้นอยู่กับปูเพราะเพิ่นลุงน้อยหน้าอยากให้ถือเบิดสุคนน่ะ
นะครับ แต่ ครับ
ผู้ใดซื้อนี่อยากให้ถือเบิด
ครับ
แต่ลุงน้อยหน้ามันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ครับ
เมื่อหันเพิ่นก็ยังมาหายอยู่ร้อยซื้อของเพิ่นเนาะ
เพราะว่ามันเลขเปลี่ยนนะแม่
เอาแต่ว่าป้านี่แหละซื้อบ่แม่นลุงซื้อ
บอก
ข่อยเป็นผู้ซื้ออันแต่เขาลงซื้อข่อยนะเมียซื้อให้เมีย
อืม
โอ้ เอาจังสั้นบ่ซั่นน่ะโอ้พอดีป้าเพิ่นบ่อยู่
อืม อืม พออยู่
เพิ่นเลยก็ได้โทรมาบอกว่าเอาตัวนี้ให้แน่เด้อ
โทรมาซื้อ เออ
อ้าวต่อไปบอกเพิ่นโทรมาหาผมเด้อ
บัตร บัตรตัวบัตรตัวเขียนไว้เพิ่นบ่ซื้อได้บัตรศูนย์เก้าน่ะ
โอ้
มันมาเขียนมันเอาตัวนั้นล่ะว่าซั่น
ครับ
อืม
ศูนย์หกศูนย์หกศูนย์เจ็ดนั่นล่ะว่าซั่น
แสดงว่า แสดงว่าผิดผิดเคล็ดจังหน่อย ว่า
อืมก็เลย
ป้าบอกให้ซื้อว่าที่ป้าบ่อยู่บอกลุงซื้อว่าติ
เออเพิ่น เออเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอย่าซื้อเพิ่นบอก
อืมเพิ่นให้พร้อม
ให้พร้อม
อืม
ว่าซื้อบ่ได้ก็ย้อนว่า
ครับ
อืม
เอาก็นี่คือสำหรับแนวทางของลุงนอนหน้าฝันตั้งแต่ตองวดเนาะตั้งจนมามือนั้นมาฮอดมือนี้ปูมาแล้วสามรอบ รอบแรกมาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ให้ตัวยักษ์มากกับหัวเลขเก้านะครับ ตัวตายักษ์พ่อตู้ยักษ์นะครับ เพิ่นมาสลับตำแหน่งบาทนี่หลังจากนั้น รอบที่สองที่ปูมาเพิ่นเอาเป็ดมาให้สามขั้ว
เบ้อ
สามขั้วเป็ดมื้อนั้นก็เลยคิดกับลุงว่าบ้าคือแม่นเพิ่นเอาแปดมาให้ไว้ก่อนนะครับแต่ว่า
ก็คิดคิดอย่างเดียวกันล่ะว่าเอาแปดมาให้ก่อนบ่
ครับ เพิ่น ครับ แต่ว่าหาลังคนเพิ่นก็ตีเป็นสามแปดอยู่ว่าเป็ดสามขั้วเป็ดสามรุ่น
แมน แมน แมนเป็นสามรุ่นตีเป็นสามแปดมันก็ตีไปได้เป็นแปดหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
เนี่ยมันมีลูกนำซั่นบ่
บ่เป็ดมันเป็ดน้อย
โอ้
เป็ดบ้านใหญ่
เป็ดว่านใหญ่
ครับแต่ว่าเป็ด
เป็ดน้อย
อืม
สามขั้วสามฝูงพุ่นนะ
เป็ดสามสามรุ่นนะนะสามรุ่นใหญ่น้อย
ครับ ครับ
เรียงกันนะ
ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี่มารอบสามบ่ต้องให้ตียาก ปูมาเขียนให้เลยสามโต
เออบ่บ่ได้ตีเพิ่นเขียนให้เลย
เออก็ยังสั่นได้แหม่ปู
สาม
ครับ
ก็ได้
สามโตเลยดิ
ตัวบุ้ย
เขียนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ่บ่มันเขียนให้หกตัวเลยเขียนสามตัว
เอาสามตัวกับพ่อละอย่าเอาฮอดหกตัวอืม
จังว่าผมว่าจับง่าย
อืม
รอบนี้จับง่ายนะครับบาดนี้ตั้งแต่มือนั้นมาฮอดมือนี้บาดนี้ครับลุงมือหลังจากรอบที่ปูมาอ่ารอบที่สามนี่
อืม
มี ความเคลื่อนไหวจังไดอีกบ่ล่าสุดนี่เลย
ล่าสุดก็บ่มีบ่มีหยัง คือมิดๆอยู่
มิดอ้อยจ้อยเลย
มิดอ้อยจ้อยอยู่
ตามแบบฉบับของปูเลย
เออตามสแบบของเพิ่นนั่นล่ะ
นะครับ ครับ
อืม
ให้เท่าเดียวจบบ่ลำลิลำไร
ให้เที่ยบ่แล้วก็บ่ได้มาลำดีลำไรให้เที่ยเดียว เพิ่นก็บ่ได้มาอีก
ครับ
เพิ่นบ่ได้มาซ้ำมาหยังอีกก็นั่นน่ะ ที่เพิ่นเขียนให้น่ะ เอาว่าซั่นเพิ่นเอาให้
ครับ พุ่นละ
เออ เอาพุ่นละว่าซั่นบัดเอาโดนนี่โดนนั่นเด้อบัดเพิ่นสิไปฮือๆๆๆๆพุ่นละ เท่านั้นล่ะ
อืมพุ่นละแม่นหยังล่ะบาด
ครับ
เอาเพิ่นก็สิไปพุ่นตั่ว
บ่
ครับ
กองสลากพุ่นบ่
พุ่นน่ะ ก็สิพุ่นตั่วไปหาหมู่หาพวก้หา
โอ ยเนาะ
นั่นพุ่นตั่วผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใดก็สิเห็นกันอยู่พุ่นน่ะ
ครับ แต่ว่า
อืม
ผมบ่นบ่คิดจั่งซั้นเดะคำว่าพุ่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ไว้ตั้งแต่ตอนช่วงต่องวดแล้วเดะช่วงต่องวดต้นงวด
อืม
ผมคิดว่าพุ่นล่ะความหมายของเพิ่นคือพุ่นล่ะ วันที่16กุมภาพุ่นล่ะ <laughs> ผมคิดที่นี่
เออก็มันก็แปลคิดไปคนละอย่างเนาะอืม
ครับ บาดนี้ในส่วนของตัวเลขเนาะ
แม่น
ก่อนหน้านั้นเขียนให้หางเดียวโคโลเลย บาทนี้มือล่าสุดที่มากับวิเคราะห์กันกับลุงแล้วล่ะ ลุงก็บอกว่าตัวที่ลุงมักน่ะลุงก็บอกแล้วว่าเป็นตัวใด แต่ว่าหังมองคนละอย่างเลยกับคนมีโชค เดี๋ยว
อืม
ปูนั่นเขียนให้สามตัวเม็ดเดียว แต่ว่าผมสิแยกเป็นสองตัวบาทนี้
ไม่อยากให้เพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
สิแยกให้เพื่อนที่บาทนี้
แยกนะ
ต้องต้องต้องแยกให้นะครับ
อืม
เดี๋ยว FC เพิ่นสิแยก
เออ
บ่เป็นหาเทื่อเพิ่นเพิ่นสิจับบ่ถูกจังซี่นะ ผมก็สิแยกให้เลยเป็นเลขสามคู่แล้วก็คือจากการวิเคราะห์หรือว่า อ่า ที่คุยกับลุงลุงคิดว่าแปดนี่น่าสิยืนแล้วล่ะเนาะครับเนาะแปดน่าสิเป็นตัวยืน
แม่นแปดเป็นตัวยืน
นะครับ เพราะสิ่งที่ปู่เอามาให้คือ เป็ด แต่บ่เป็นเกล็ดบ่บ่แม่นเป็ดกาบ
เป็ดหยัง
เป็นเป็ดเทพ
เป็นเทพ
เป็ดเทศ เป็ดเทพ
ครับ
อืม
ที่จริงถ้าปูออกมาให้เป็นเป็ดกาบนี่แปดเก้าแล้วดิ
แม่นแล้ว
อืม
เป็ดกาบ
กาบเป็นเก้าเนาะ
อันนี้เป็น
บาดนี้เป็ดเทศ
เป็ดเทพนะครับ อันนี้ก็คือเขียนแยกให้เด้อครับผม ครับคนมีโชค ปูเขียนให้เม็ดเดียวเลยคือเก้าแปดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนมีโชคกลับหัวเลขเก้าไว้นํเป็นหกแปดหนึ่งครับ มานี่ก็เลยแยกให้เป็นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็แปดเก้านะครับ ค่าสีกันกสิมีดาหกหนึ่งท่านตัวถ้าสิเป็นตัวกัน
ย่านแตะเก้าปีนเนาะ
ครับ ก็สิค่าถ้าจะกันนะ ถ้าจะกันก็คือหกหนึ่งกับ กับยังล่ะ กับแปดหกบ่
นั่นล่ะสองตัวเท่านั้นล่ะอาแมน
ถ้าถ้าจะกันเนาะครับเนาะ
ราชการราชการไว้
ครับ ถ้าจะกันคือ
ราชการไว้ก็เท่านั้น
หนึ่งกับแปดหกอ่ะเขียนไว้ในตัวกันเนาะ
อืม
หาเทือมันปีนคือเก่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ฝันดอกที่บ่ลุง
บ่เออบ่ฝัน
จัง
ส่วนมาก ส่วนมากเราสิให้ท่านโยมมาแต่ท่านโยมคือสิบ่ได้มาแล้วก็เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นว่าหัน
ปูสังหามเด็ดขาดงวดนี้แต่ยักษ์ว่าต้องมาเด้อ
เออ เออเพิ่นให้มาเปลี่ยนกลับหัวเลขหกเราเพิ่นมาสับเราบ่เข้าใจนะที่
ครับ
เพราะว่าหมู่เขาเจ้าสามปุ่มเขาเจ้าก็ให้ศูนย์เก้าทางคุณนะ
ครับ เลขปูนี่เคยให้สามโตวแต่ว่ามันจะออกสองโตวแล้วที่ผ่านๆมาที่ปูเคยให้คือ ให้รอบเดียวจบ
แม่น
นะครับ ยังยังคือยังคุยกับลุงช่วงแรกๆเลยเนาะลุงเนาะว่าถ้าปูได้เขียนให้แล้ว คิดว่าปูบ่น่าจะมาอีก
แม่นถ้าเพิ่นได้เขียนให้แล้ว ถ้าเพิ่นให้ปัญหานี่เพิ่นสิมาอยู่
ครับ ถ้าเขียนให้แล้วคือจบเลย
คือจบเลย
ปูกับบ่มาอีกอีหลี แต่ว่ายังอีกขึ้นหนึ่งอยู่นี่มือแรงนี่ว่าแต่ว่าถ้าเพิ่นไปกองสลากแล้วคิดว่าเพิ่นสิบ่มาดอกนะครับ นี่รถครับมักตัวใดแต่ว่าลุงบอกแล้วว่าลุงมักตัวเดียวที่มักกว่าหมู่ในสามหางนั่นนะครับ ตัวที่ลุงมักวงบ่ลุง
โอ้ยบ่บ่พงล่ะ
บ่วงละเนาะเว้าเอาแล้วเนาะ
อืมมันมันมันเขาเจ้าสิสับสน
ครับบ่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 วงลุงว่าบ่วง
อืมเว้า เออเว้าเอาโลด
ครับลุงว่าตัวที่ลุงมักคือมักแปดเก้านะครับ ถึงแม้จะเป็นเป็ดเทพนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะแปลงร่างเป็นเป็ดกาบ
อืม เป็ด
ลุงว่าลุงมักแปดเก้าเด้อครับ ผมเอ้อคือกันเลยแบบแม่บ้านผมก็ว่า ผมเอาเลขตัวนี้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่ามันมักแปดเก้าว่าซั่นงวดวงหนึงมักเก้ามักศูนย์เก้างวดวงหนึงนี่แม่บ้านผม
อืม
มักศูนย์เก้าเด้อว่าซั่นแต่ว่าอยู่ทั้งพุ่นซื้อบ่ได้
อืม
บ่ายโมงคุยกัน
แม่น ก็สิว่าจั่งซั้นเพราะว่า
ป่านนั้นยังบ่ได้อยู่ เวล ก็ได้
ปู่ก็ว่าอยู่ภูมิทั้งอื่นเขาเจ้ามาสามคนเขาเจ้าให้ออกศูนย์เก้า
คือบ่ายโมง
ฮะ
ปกติก็น่าจะได้อยู่เดะเนาะ
เอาผมได้อยู่ดิศูนย์เก้า
แน่
เอาก็ได้ตัวผมถือคือที่งวดวงหนึ่งนะ
นั่นเห็นบ่
ก็นี่แหล้วหลังจากคุยกับแม่บ้านบอกว่า มักศูนย์เก้าว่าซั่น
ก็มาคุยกันแล้วว่าเพิ่นให้มากลับหัวเนาะ
อืม
ครับ
ก็คิดอยู่นั่นล่ะว่ามันเลขหกนี่เป็นเลขเก้าซะบ่แม่นอีหลีเพิ่นก็สั่งลูกน้องมาลูกน้องเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นสับเลขซะ
ครับ
เพิ่นบ่มากลับหัวถ้ามันกลับหัวก็จบถือกันเบิดนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นเพิ่นก็ถูกถูกหลายคนอยู่นะครับ ผู้ไอ้นี่เพิ่น
เพราะว่าเขาเจ้าติดตามคือมันเคยเป็นของเพิ่นมันเคยกลับหัวเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่มาสั่งนี่ล่ะคันเพิ่นให้สั่งมาเปลี่ยนตัวเลขนี่คืออยู่เป็นตากลับอยู่
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ ตามนี้เลย
เอาตามนี้โลด
เพราะว่า
ครับ ตามนี้โลดเลือกเอา
อืมไม่แรกๆเพิ่นก็เอาเป็ดมาให้
ครับ ยืนแปดนะครับ ยืนแปดและเส้นน้อย
แปด
เข้ากันครับของเส้นน้อยบ่สันเลยปู
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
นี่เก้าหนึ่ง
อืมแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
เข้ากันกับเสี้ยนน้อยคือเก้าหนึ่ง
อ๋อเข้ากันกับเส้นน้อยคือ
อืม
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ครับ ที่เข้ากันที่
เพราะว่าของเสี้ยนน้อยได้หกกับเก้า
พูดถึงบ่ว่าจะเป็นตัวเลขเก้าแปดหนึ่งหรือว่าหกแปดหนึ่งนี่งามทั้งสองหางเลยดิ
แม่น
เลขนะมีโอกาสเป็นได้ทั้งทั้งสองอัน
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเขียนให้กันนี่ล่ะเก้าแปดหนึ่งคือ
ครับ
เก้าแปดหนึ่ง
ตัวที่ปูเขียนให้
เอาว่าซั่น
อืม
เอาว่าซั่น
บ่เว้าหยังหลายเนาะปูเนาะ
อืมบ่เว้าหลาย
ครับปูบ่เว้าหยังหลาย
ถ้าเพิ่นบ่หัวฮือๆสามเที่ยนี่มันบ่รู้ว่าเพิ่น
อืม
ถ้าเพิ่นมีฮือฮือฮือสามเที่ยแล้วแม่นเพิ่นล่ะ
เป็นร่างไผมากงวดนี่
บ่มีร่างไผมีแต่เสียง
อ๋อได้ยินแต่เสียง
มีแต่เสียงมา
ครับ เห็นแต่ช่วงมือนี่ยื่นมาให้
อืม แต่ว่ามือนี่เห็นอยู่มือนี่ส่วงนี้มานี่เห็น
อืม
ครับ
แต่ว่าฝ่ายโตนี่เพิ่นบ่ให้เห็น แต่ว่าเสียงนี่
เสียงเป็นเอกลักษณ์
เสียงเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นน่ะอืออือ
ครับ ได้ยินเสียงหัวฮือฮือฮือแม่นโลดนะครับ
กูเที่ยเพิ่นสิว่าให้ร่างผู้นั้นผู้นี้เพิ่นสิว่าฮือๆๆมีงวดนี้ล่ะเพิ่นบ่เข้าร่างผู้ใดมา
แต่ว่าปู่ ท้าวชีปะขาวจากประเทศลาวบ่เห็นเลยเนาะ
บ่บ่ทันเห็นจัก บ่ทันเห็นจักเที่ย
บ่เห็นเลยเห็น
เห็นมาแต่งวดพู้นล่ะงวด
ที่ ครับ
มาขี่จรวดมาพร้อมกันกับปู่พู้นล่ะ
ครับ เพิ่นน่าจะมาพักพักฟื้นอีหลีล่ะ คิดว่า
แม่นเพราะว่ามันมีผ้าเคียนนำแขนนำนั้นเพิ่น
ครับ
ผ้าขาวเคียนนำแขนคือจั่งเพิ่นบาดเจ็บ
ครับ
แบบว่าไฟลวกล่ะรถ
อืม เขาไปเผาศาล
สิแม่น
นะครับ
สิแม่นเลาอยู่ศาลน่ะเขาไปเผานั่นล่ะ
จากอ่าผู้ปู่ท้าวชีปะขาวจากฝั่งลาวนะครับ เอานะครับก็
อยาก อยากให้เลามาบอกจักงวดอยู่ ผู้ชีผ้าขาวก็ได้คือว่าบอกแม่นแท้ซะนี่นั่นล่ะปู่ว่ามึงบอกตรงหลายว่าซั่นน่ะ
อืม
เว้าให้เว้าให้หมู่
โอ้ยหมู่ติ
เว้าให้หมู่น่ะ ตรงหลายว่าซั่น
อืม
แต่ว่าปู่เพิ่นบ่อยากให้ตรงแต่ว่าเพิ่นให้เป็นปัญหาแหน่เออบางๆอืมบาง
บังๆนิดนึง บ่ได้บังหลายซ้ำดิ
เอาคันปู่ชีปะขาวได้ยินอยู่ตอนนี้ก็มื้อแลงก็มาหาลุงนอนนาแหน่เด้อซั่น
ๆเออ มาโลดปู่เอ้ย
มาบอก
มาให้เอ่อให้จักงวดสองงวดก็ได้
จักงวดแหน่เถาะ
มาโลด
แต่ว่าผมว่าเพิ่นบ่น่าสิมาด้วยตัวเองดอกถ้าจั่งใดนี่ปุ๊บเพิ่นก็สินี่ล่ะเพิ่นก็ต้อง
อืม ท้าวท้าวยมพู้นล่ะ
ครับผ่านผ่านผ่านปู่คือเก่าหั่นล่ะคิดว่า
เออ ปู่เออผ่านปู่มาคือเก่าน่ะ
ครับ ดีบ่ดีสามตัวแตกเด้องวดนี้ 981กับ681นี่
หรือ ดี ดีบ่ดีอะเพิ่นสิอยู่นำกันเพิ่นสินั่นกันอยู่นั่นล่ะ
ครับเพิ่นต้องคุยกันล่ะผมว่า
ก็บอกว่าถือกันเออต้องคุยกันน่ะ
ครับ
อืม
แน่เด้บารมีสองปู่เนาะอาจสิ
มันก็บ่แน่เดะเลขมันงามแท้เดะ 981
แม่น
ครับเลขงามอีหลี981
981งามเลย981เพิ่นเขียนให้
เอาก็เท่านี้ตัวบาทนี่ถือว่าตัวเลขไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
นั่นล่ะ เออบ่บ่บ่เปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่นก็บ่มาซ้ำแล้วก็เพิ่นก็บ่มาว่าจั่งใด
ครับ ครับ
แสดงว่านิ่งแล้วเนาะ
อืมนิ่งแล้วเพิ่นมีแต่ว่าตอนเพิ่นให้ก็ฮือๆสามเที่ยพู้นล่ะเพิ่นมีแต่ว่าจั่งซั้นก็แม่นโลด
อืมพุ่นละวันที่16พุ่นละ
เออจักสิคิดว่าจั่งใดแต่วันที่สิบหกมันจะมื้อใดก็บ่รู้เด้อ
พ้อกันกับมื้ออื่นนี่แหล้ว
ครับ
อืมพุ่นละกับมื้ออื่นนี่ละ
อืม
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มีแต่ว่าพู้นล่ะ
ครับ
ว่าซั้น
เอาวันนี้กินข้าวสวยไปนี่ลุงนะ
ยัง
บ่โอ้ยผมก็สิได้ไปหากินข้าวก่อนนี่ว่าสิไปยามพ่อหอยพ่อหอยก็อยู่โรงพยาบาลจังไดน้อซั่นเนาะพ่อหอยก็บอกว่าเลขเข้าแล้วล่ะว่าซั่น
เดี๋ยว
หันก็ได้
อืม
อืมเลขเข้าแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาลขาอักเสบนะครับจำแตะปลาแดกหลาย โอ้เป็นแต่ได้โตนให้
ก็คือแนวกินก็คือหลายอยู่ อยู่วัดก็คือบ่เรียกกิน
ปูบ่อยู่
ปู่บ่อยู่บ่
ปูบ่อยู่นี่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
มีแต่ผู้พ่อหอยอยู่วัดผู้เดียวนี่ตอนนี้ก็
อืม
ก็แจ้งว่าเพิ่นได้จำปลาแดกนั่นตัวเพราะว่าเพิ่นไปบิณฑบาตบ่ได้ดิเพราะเพิ่นบ่แม่นพระ
แม่นแล้วบ่แม่นพระเนาะ อืม
ก็ยังมื้อเช้าที่ห่มขาวอุ้มบาตรก็บ่คือเด้
อ
พ่อหอยก็ได้เนาะ
ื ม
ก็นั่นล่ะผมก็เอาไข่ไปไว้ให้แผงหนึงเอาเบิ่งดูแลเบิ่งแย่งกันไป
คันคันละติ
เอ้าเดี๋ยวก็สั่นก็สิรบกวนเวลาลุงซ้ำนี่ครับผมขอบคุณลุงหลาย ๆ ครับ
เออ
ค
ขอบคุณครับ
เอาโชคดีโชคดีสบายดี
่ะ